เลี่ยมเลสทองคำแจกจัดหนักให้เต็มแบบจุกๆขนเครื่องใช้ไฟฟ้าและของแจกมาให้ลูกค้าแบบสุด limited กับลูกค้าคนสำคัญของเราที่ต้องการเลี่ยมเลสในเดือนนี้แบบคุ้มสุดๆค่ะ เพียงลูกค้าเปิดบิลงานเลี่ยมเลสทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ไหนหรือว่าซีรีส์ไหน อยากจะเลี่ยมกรอบทอง หรือว่าอยากจะเลี่ยมกรอบทองพร้อมเปลี่ยนสายทองคำหรืออยากจะเลี่ยมกรอบทองพร้อมฝังเพชรแบบจัดเต็ม ของแถมมีให้แบบจุใจแบบสุด limited exclusive ขนมาให้ต้อนรับสำหรับลูกค้า 30 คนแรกของเดือนนี้เท่านั้นอัดต้อนรับหน้าฝนแบบสุดแซ่บอลังการเปิดบิลปุ๊บ รับของปั๊บงานเสร็จจบรับของชำร่วยอีกด้วยจ้า แบบมีให้เลือกมากมายหลากหลายร้อยแบบเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี่ยมทองแบบคลาสสิก แบบยกหน้าเบาๆ แบบยกซุ้มหัวสิง แบบฝังเพชรจัดเต็ม แบบฝังเพชรแบบกรุบกริบ หรือเปลี่ยนสายทองแบบเบาๆ หนักจัดเต็มในสไตล์แบบกึ่งกำไล หรือเปลี่ยนสายนาฬิกา ก็แบบไหนจัดได้เลยค่ะ เฉพาะเดือนนี้ให้ 30 คนแรกที่มาร่วมโปรโมชั่นนี้กับเราต้อนรับหน้าฝนค่ะซ้อนอยู่ปทุมธานีนะคะ